สวัสดีครับวันนี้ Chefrin พาทำพื้นฐานงานบุชเชอร์นะครับ การตัดแต่งขาแกะ ไปดูกันเลยครับ ขาแกะนะครับแบบนี้นะฮะเราซื้อมาเนี่ย เขาก็จะมีเป็นขาแบบนี้มาทีนี้เราจะมาตัดแต่งก่อนที่จะนำไปอบเพื่อที่จะนำไป carving ให้กับแขกนะครับ เราจะเลาะกระดูกออกก่อนกระดูกของขาแกะก็จะมีอยู่2ซี่นะฮะ เราก็จะเอาออก ตรงซี่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้แหละเราจะเอาออก1ซี่ก่อน นี่ครับ เราก็ใช้มือคลำๆดูแล้วฮะว่า ซี่ของกระดูก มันไปในทิศทางไหนแล้วก็ใช้มีดกรีดลงไปแบบนี้นะครับ กรีดให้ถึงซี่กระดูกแล้วก็เลาะออกมานะฮะ เนี่ย จะใช้มีด ปลายแหลมนะครับบางๆนะฮะจะเลาะได้ง่ายขึ้น นี่กรีดออกมานะ ก็จะทุลักทุเลนิดนึง นะครับ ถ้าเราเอาออกเนี่ยตอนที่เราไปตัดคาร์ฟวิ่งให้กับลูกค้าเนี่ย มันก็จะตัดง่ายนะครับมันก็จะไม่ติดกระดูกชิ้นนี้นั่นเอง เนี่ยพอเลาะออกมาตรงข้อต่อตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นกระดูกข้อต่ออยู่ เราก็จะ ตัดออก จากข้อต่อตรงนี้นะครับ เป็นท่อนนี้ออกมาแล้วก็จะเหลือติดไว้ ท่อนหนึ่งเพื่อที่จะเขาอาจจะได้อยู่ทรง เป็นขาแกะแบบนี้นะครับ จะให้ดูเป็นขานั่นเอง เนี่ยเลาะออกมาเดี๋ยวเลาะเสร็จแล้วเราก็จะต้องผูกเชือกนะครับ พอเลาะออกมาเนี่ยเราก็จะผูกเชือกเพื่อที่จะนำไปอบ แล้วก็หมักเครื่องเทศต่างๆนะฮะ เนื้อแกะเนี่ยกลิ่นของเขาค่อนข้างจะแรง ฉะนั้น คนที่ทานเนื้อแกะเนี่ยก็จะเข้าใจนะครับว่ากลิ่นแกะจะแรง แต่การที่เราจะทำเนี่ยเราไม่ได้ทำให้กลิ่นมันหายนะฮะแต่ว่าจะทำให้กลิ่นของเขาอ่ะเบาบางลง แล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศหรือกลิ่นอื่นๆนะครับมาแทนที่ นะ เนี่ยพอถอดออกมาแล้วนะครับเขาก็จะอยู่อย่างนี้ทีนี้เราก็จะมาผูกเชือก นะเชือกเนี่ย สำหรับผูกเนื้อสัตว์นะครับผูกหมูผูกไก่ นี่มาผูกขาแกะ เราก็จะคล้องมาตรงส่วนนี้แล้วก็ผูกเงื่อนตายเลยนะครับ ตรงปลายของกระดูกเนี่ย เกือบสุดนะฮะ เนี่ยตรงส่วนของเนื้อตรงนี้ ทีนี้เราก็จะทำเป็นบ่วงนะฮะ เราก็จะทำเป็นบ่วง คล้องลงไป แล้วก็รัด ทำเป็นบ่วงคล้องแล้วก็ รัด เป็น ทอดๆตอนๆไปเรื่อยๆนะฮะแบบนี้เลย นี่ ก็จนสุดนะครับ เว้นระยะเท่าๆกัน ตอนอบออกมาแล้วเนื้อเขาก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ นะฮะ ก็จะสวยถ้าเกิดเราไม่มัดเนี่ย พออบมาเขาก็จะแบะ ไม่เป็นรูปเป็นร่าง นี่ก็จะตัด ก็กลับด้านนะ พอ คล้องด้านนี้เสร็จก็กลับด้านมา แล้วก็ เกี่ยว สานไปเรื่อยๆนะครับคล้องไป นี่ คล้องไปเรื่อยๆจนสุด แล้วก็ สุดท้ายแล้วพอเส้นสุดท้ายเราก็จะไปผูกกับเงื่อนของเชือกที่เราผูก ตอนเริ่มต้นนะฮะ เขาก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ ไอ้เงื่อนตัวที่เราผูกตายไว้นะฮะจะมีเงื่อนเหลืออยู่ เราก็จะนำมาผูกให้ติดกันนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้แล้วก็นำไปอบ ออกมาแล้วแบบนี้เลยนะครับ ขาแกะอบ นะฮะพอได้มามันก็จะเป็นรูปร่างทรงแบบนี้แต่ว่ากระดูกข้างในจะไม่มี เสร็จแล้วครับพื้นฐานงานบุชเชอร์สำหรับการตัดแต่งขาแกะ ง่ายๆสไตล์ Chefrin ขอทุกท่านมีความสุขกับการทำงานสวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้มีดีแค่การทำอาหาร